เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งกับ Speed Drifter นี่เลยรถใหม่ล่าสุด Stargazer ผมไม่รู้ skill มันคืออะไรนะ แต่ว่าคนอวยมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ top tier ที่อยู่อันดับที่ 1 เนี่ยนานมากๆ ใน patch เซิร์ฟจีนที่เข้ามาก่อนเรานะครับ Nitro Power บวก 12%ให้ delay การสิ้นสุด Nitro 1.2 วินาที เมื่อ drift จะยุติลง พออ่านแล้วก็งงๆนะ สะสม N-Tank อัตโนมัติ 2 วินาทีทุกวิมันนี่โคตรดี เหมือนมีนกเหยี่ยวติดตัวเป็น passive อยู่แล้วนะครับ ก็คือ skill รถเนี่ยเหมาะมากกับการแบบพวกด่าน racing นะครับ เอาไว้ทำ record ด่าน racing ต่างๆ นานาได้เลยนะครับมิน่ามันถึงติด top 1นี่สูงด้านข้าง อย่างจับงั้นก็ไปดูราคาเลยแล้วกันว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 36,000 โอเคปุ๊บโอ้โหมาเดียวเองเหรอ ได้มาลองก่อน ได้มาแค่พวงมาลัยอันนี้ โอ้โห มาแล้วครับ 7 อันละเด้อ7 อันเพิ่งไป 3,000 เพชร 3 อันสุดท้าย อย่าบอกนะ 7,000 เพชรอะเป็น10,000พอดี กูว่าใช่ว่ะ ขอรีก่อนครับ รีก่อน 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 แล้วกดเข้าใหม่ เอาจำไม่ได้แล้วครับ อันไหน เวิร์กช็อป มา อีก 3 อันครับ อันนี้มาสักหนึ่งมา โอ้โห ขอถูกๆแบบไม่เจ็บ โอ้โห เข็มปัดเลยครับ ตอนนี้ประมาณ 4,000 เพชรเข้าให้แล้วนะ ฮึบ โอเค อีก 2 อัน อีก 2 อัน ไป 5,000 เพชรแล้วนะครับ ถือว่ามาเร็วมากนะ แต่ว่าอีก 2 อันสุดท้ายเนี่ย น่าจะทำเราเจ็บนะครับ จากประสบการณ์ที่สะสมมา โอ้โห สวดมนต์ภาวนาอ้อนบอนหันตูดปิดไว้ลูก แล้วกดไปดีเผลอ ปั๊บ ไม่น่าหวังอะไรลมๆแรงๆบางที ฮึบ โอเค โอเคเหมือนได้แล้วนะครับ แต่ยังก่อน เพิ่ง 90 วัน โอ้โหเชียดตอนนี้ 6,000 บวกอีก 2,000 โอ้โห top 1สมชื่อครับเรื่องราคา <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย 2-4 แล้วเหลือ 2-4 แล้ว โอเค 12,000นะการอัปเกรดซ้ายล้วนไปเลย หลายคนไม่รู้เขาเห็นเขาบอกว่าตอนในกราฟเนี่ยถ้าอัปเกรดแล้วมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจำกราฟหน้านี้ไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมมี634 โอเคจาก634นะครับตอนนี้เหลือ562ก็ประมาณ 72,000 นะครับแต่ว่าตอนแรกผมอัพไป 2,000 ก็ประมาณ 75,000 T point ก็จะอัพได้สายนี้นะครับครบเลยก็คือสายล้วนนั่นเอง โอ้โหกราฟเพิ่มขึ้นจริงด้วยครับดูผมเพิ่งรู้หรือว่ามันเพิ่งอัพ patch แต่ดูจากค่า drift แล้วอย่างต่ำเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเล่นมันเป็นยังไงมันมีค่า skin ด้วยนี่มันของ QG นี่น่ะแต่เขาเอา ไอ้นี่ QG ออกไปนะครับแต่ว่าเรากดรับมาก่อนก็ได้ราคาอยู่ที่954นะครับหาร3ก็300บาท ตัวรถอีก 4,000 <laughs> ตัวละ 4,000 บาท skin อีก300 บาท ราคามันไม่สมส่วนกันหน่อยเหรอ310ครับ แต่ skill ก็310แต่อัตราเร่งเพิ่มขึ้นในตัว power นะ310แบบมี ECU นะครับผมไม่รู้ว่าเอา ECU ออกยังไงปะโถ โอเคถ้าไม่มี ECU ก็น่าประมาณ300กว่า แล้ว SPX แล้วก็รถ speed พานะครับ แล้วก็มี Stargazer เหมือนกัน แล้วเราใส่ skin เขาไม่ใส่3 นิ้ว สวยงาม อุ้ยตัดน้อยไม่ติดครับ ECU สะบัดตูด ไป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  เบรกนิดหน่อยเบี่ยงนิดหน่อย โอ้โหน็อตโคตรโคตรเยอะ เมื่อกี้ถ้าเป็นรถปกตินี่คือร้อนหมดไปแล้วนะ ผมนี่เตรียมกดในโตย้ำๆอยู่ ดูดิน็อตโคตรเยอะ ECU ตอนจบ โอ้ยสไลด์ไม่ติด โอ้ย ไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน ควิกเดิน เฮ้ย เวรแล้ว โอเค quick turn drifter ไอ้เชี่ยอย่าเบียด โอ้ตัววาร์ปเฉย ไอ้เชี่ย quick turn drifter Quick turn drifter วายอย่า อย่า อุ้ยนอนไม่เต็มอ่ะ โอ้โหแล้วเบียดขึ้นมาผมได้แค่ CW โดนตัด เบียดเคิน โอ้โหดูมันทำ น็อตน็อตไอ้ที่น็อตน็อตไม่มา โอ้โหกูสัตว์ไว้ใจ 2% นั้นแต่ 2% นั้นมันไม่ให้กู โอ้ฟัก ดีนะมีนอนเก็บไว้ทางหนึ่ง โอเค